สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่มีโจทย์สมการอายุ ที่เราสามารถแก้ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้สมการมาฝากค่ะ โจทย์บอกว่า เอกมีอายุมากกว่านัท2ปี นิกมีอายุมากกว่านัท7ปี ถ้าเอก นัทและนิกมีอายุรวมกัน54ปี เอกจะมีอายุกี่ปี โจทย์ข้อนี้พูดถึงตัวละครทั้งหมด3ตัวคือ เอก นิก นัท เห็นไหมคะ แล้วเขาบอกว่า เอกมีอายุมากกว่านัท2ปี นิกมีอายุมากกว่านัท7ปี เราจะเห็นว่าทั้งเอกและนิกเขาเทียบอายุกับนัททั้งคู่เลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเอกกับนิกเทียบอายุกับนัท เราลองดูซิในโจทย์บอกไหมว่านัทอายุกี่ปี เขาไม่ได้บอกว่านัทอายุกี่ปีถูกไหม เราก็เลยใช้วิธีการกำหนดแบบนี้เลยค่ะว่า ให้นัทมีอายุเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้นะ และเราก็มาดูว่า เอกมีอายุมากกว่านัท2ปี น้องๆดูนะคะ นัทเนี่ยมีอายุเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหม ถ้าเอกมีอายุมากกว่า2ปี เราก็ขีดเพิ่มต่อยาวออกไปอีก2ปีค่ะ ต่อมา นิกมีอายุมากกว่านัท7ปี แน่นอนว่านัทอายุเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ถูกไหม ถ้านิกมีอายุมากกว่า7ปี กล่องโมเดลตรงนี้ก็ต้องยืดยาวออกไป7ค่ะ โจทย์บอก3คนนี้อายุรวมกัน54ปี เห็นไหม เพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นว่าคู่ขา เราไม่รู้ว่าอายุของนัทตรงเนี้ย ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่ปี เราสามารถหาได้ทำยังไง เราก็นำ2กับ7เนี่ยที่เรารู้อยู่แล้วไปลบออกจาก54ก่อนนะคะ2กับ7รวมกัน ได้เท่ากับ9พี่ก็เลยบอกว่าเราก็เอา54ลบ9ก่อน จะเท่ากับ45ปี ซึ่ง45ปีตัวนี้ค่ะ น้องๆดูนะ ถ้าเราลบออกด้วย2ลบออกด้วย7แล้วเนี่ย ที่เหลือ45ปีก็คือช่องสี่เหลี่ยม3ช่องนี้ถูกไหมคะ พี่ก็วาดเลยว่า45ปีคือสี่เหลี่ยม3ช่อง เด็กๆก็ต้องหาก่อนว่าแล้ว1ช่องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำ45หารด้วย3จะได้เท่ากับ15ค่ะ แสดงว่าช่องนี้ก็คือ15ช่องนี้ก็15ช่องนี้ก็15พอเรารู้อย่างนี้เราก็เขียนลงไปเลย โจทย์ถามอายุของใคร โจทย์ถามอายุของเอก เพราะฉะนั้นเอกคือคนแรกเลย คือคนที่ 1 เราก็ตอบได้เลยว่าเอกมีอายุเท่ากับ 17 ปีนั่นเอง เห็นไหมคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราไม่ต้องเขียนเป็นสมการเลย เราแค่วาดบาร์โมเดลก็หาคำตอบได้แล้วถูกไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ขอฝากเลยนะคะ วิธีการใช้บาร์โมเดลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจสำหรับเด็กๆ ที่จะช่วยทำให้เราวิเคราะห์วิธีคิดออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ